สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนจะไปเที่ยวพี่ตาก็พามาสวยมาม่ามาม่าร้อนๆก่อนนะคะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ควันกำลังออกกุ้มเลยนะ ก่อนเราจะออกเดินทางพี่ตาเอามาม่ามาจากบ้านด้วยนะคะทุกคน ของไทย ถ้าไม่มีก็ไม่อร่อยเนาะนี่ค่ะ เส้นนุ่มสวยงามมากเรากินเอาแรงไปก่อนนะคะทุกคนนะ มาม่าต้มนะคะเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะคะ เราจะพาไปเที่ยวไหนก็ตามพี่ตา กดไลค์กดสับตะไคร้ไว้เลยนะจะได้มีวิวสวยๆให้พี่น้องป้องปายดู เราก็ยังอยู่เกาะตามเคยนะคะทุกคนยังไม่ได้ไปไหนทีนะคะ มาสวยมามากกับชุดเกาะอกสีเหลืองนะคะสีส้มนะคะ ในเมื่อ ส้มเรารักส้มค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อืม มาม่าติดเกาะ มันถึงอร่อยมีรสชาติแล้วก็มีแรงที่จะเดินทั้งวันเลยครับพี่น้องเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปไหนมั่งก็ติดตามนะคะ พี่ตาสวีเดนพาแซบกันมาแซบกับมาม่าก่อนก่อนก่อนจะออกเดินทางนะคะทุกคนเจ้าค่ะ อืม คลิปนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนะ ต้องดูให้จบคลิปนี้นะครับพี่น้อง มีวิวสวยงามมากเลยเราจะพาไปดูนะเราดู เราดูที่โฟโบโชหรือเขาเรียกอะไรภาษาในแคตตาล็อกกันนะ มันจะมีการท่องเที่ยวที่เยอะมากที่สุดเลยค่ะ อืม ใส่กับหมูสามชั้นเอามาจากบ้านนุ่มๆ อืม อร่อย สามีกินขนมปังไปแล้ว คลิปนี้ยาวแล้วก็มีความสุขนะพี่น้องสวยมากใครอย่าพลาดคลิปนี้นะอด บิว <laughs> บิวสามร้อยหกสิบองศาครับทุกคน โอ้ยร้อนพี่น้องตามพี่ตาไปดูนะพี่ตาจะพาไปไหนนั่งวันนี้นะคะ กินมาม่ามีแรงก่อนนะคะ วิวสวยนะคะทุกคนเป็น signature นะคะ นี่ค่ะก้อนหินหัวหน้าลูกโพนนะคะทุกคน นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เอฟ ซี Pitha Sweden พาแซบเราจะเอา รถขึ้นไปในเรือข้ามฟากตรงนี้นะเราจะไปเที่ยวอีกเกาะฝั่งตรงนู้นนะคะทุกคน นี่เป็นท่าเรือนะคะเราอยู่ในรถถ่ายนะคะ พี่น้องฟังน้องฟังปลาเนี่ยเรือข้ามฟากนะคะทุกคนเจ้าค่ะ นี่เป็นเรือข้ามฟากค่ะ เราจะไปเที่ยวเกาะตรงนู้นนะคะ เรือนี้ฟรีนะคะทุกคนนี่ค่ะจะไปอยู่ตรงนู้นค่ะ เราจะไปเที่ยวเกาะเขาบอกว่าสวยมาก สวยจริงๆเขาบอก พี่น้องดูจากเสียงนกกรงหน่อยนะคะทุกคน เราจะข้ามฟากไปตรงนู้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นทะเลไปอีกเกาะนะคะตอนนั้นเป็นท่าเรือท่าเรือเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นมีแสงแดดและมีเรือลำใหญ่จอดด้วยแต่ว่าไม่ใช่ของ ของเรานะคะ เราจะข้ามฝั่งไปตรงนู้นค่ะทุกคน หัวเรือตัวนู้นไม่ได้ไป อาจจะสวยอยู่นะคะทุกคนรถเต็มอยู่เลยนะเนี่ย นี่ค่ะ พี่น้องเราออกจากเรือแล้วนะพี่น้อง เอฟ ซี ของ Pitha Sweden พาแซบเราจะไปเที่ยวอันนี้สวยมากเลยมีแบบแปลกๆแบบนี้เนาะ ทุกคนเนาะเราก็ไม่เคยมาเนาะ พี่ตาเพิ่งมาครั้งแรกนะอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วก็ ไม่เป็นไรหรอกเราอนุญาต ที่นี่เขาไม่ห่วงป้ายทะบงทะเบียนอะไรกันนะคะทุกคน ไม่เหมือนบ้านเราห้ามมีป้ายทะบงทะเบียนรถ ที่นี่ป้ายทะเบียนรถเขาทิ้งกันแบบคงคงกำกำเลย พาให้ดูถนนหนทางนะคะ มาพูดถึงป้ายทะเบียนรถที่นี่เนาะ มันไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรทุกคนเจ้าค่ะมันอยู่ที่ว่ารหัส เออมันอยู่ที่สิบสามหลักของบัตรประชาชนเรามากกว่า อันนั้นสำคัญที่สุดเท่าชีวิตเลยค่ะนั่นนะ เพราะว่ามันจะ ถ้าบีอันนี้สามตัวมันเข้าได้ข้อมูล มันเข้าไปใน ข้อมูลส่วนตัวเราได้หมดเลยค่ะรหัสสิบสามตัวของเรานะครับแต่ป้ายทะเบียนรถแต่อันนี้ป้ายนู่นป้ายนี่ที่เราเห็นตามในคลิปนะมันไม่สำคัญสัก มันไม่มีราคาค่างวดอะไรหรอกค่ะทุกคนเจ้าค่ะ ที่เมืองนอกนะคะ มันสำคัญคือรหัสสิบสามตัวนะคะสำคัญมาก สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของพี่ตา วันนี้จะพามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ เราข้ามฟากมาแล้วเดี๋ยวมาพาพี่ตามา sea view นะคะพาเพื่อนเพื่อนมา เอฟ ซี มา sea view ชมวิวนะคะ พูดก็กบพี่น้อง ดอกไม้สวยมากค่ะ ดอกไม้หินค่ะ เนี่ยดอกสวยงามมากเลยพี่น้องเจ้าขาให้พี่น้องเบิงเต็มไปหมดเราจะขึ้นไปบนเนินนั่นนะ เดี๋ยวขึ้นไปบนเนปาลนั่นนะ เขาจะมีก้อนหิน สวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยถ้ามีรถบ้านนะพี่น้องเราไปทางไหนก็มันก็สะดวกสบายอะแล้วก็จอดกันเต็มอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็เสีย มันจะสวยอะ เราไม่ต้องไปนอนคงนอนแคมป์อะไร ฝนก็จะตกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตาสวีเดนพาแซบ นี่ก็ทะเล สวยงามอะนะ วิวสวยมาก สามร้อยหกสิบ องศา นี่ค่ะ หินสวยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพี่ตาสวีเดนพาแซบ ตามเคยนะ วันนี้มาแบบสมๆอ้วนๆผอมๆ นี่ค่ะ พี่น้องพามาเที่ยวทะเล แล้วก็ออกมาอีกเกาะหนึ่งนะคะ แล้วก็ นี่พระเอกของเรื่องก็กำลังถ่ายรูปให้คนสวยอยู่ค่ะ ข้างหน้าตุมมากเลยพี่น้องเจ้าค่ะทำยังไงให้มันผอมๆวิวสวยนะคะ ตรงนั้นมีแต่แคมปิ้งนะคะ มีคนเขาเอารถบ้านมานอนเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ภาพจะสั่นหรือเปล่านะ เพราะว่าพี่ตามไม่ได้ไม่กันสั่น มา สามีก็จะถ่ายรูป เนาะ พี่ตาให้ชมวิวนะคะทุกคน วิวสามร้อยหกสิบองศา สวยงาม นี่ค่ะสามีมันจะอาจจะมืดหน่อยเนาะเดี๋ยวปรับกดแฟกดู จะสว่างไหม นี่ค่ะฝนก็จะตก โอ้เรือยอชต์อยู่นู่นคันหนึ่งนะครับทุกคน แต่ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่ามันก็คงไม่มีหรอกพี่น้องเนาะแต่หินเขาเป็นออกแบบแบนๆนะพี่น้องเจ้าขาพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตา เขาจะก็มาก่อเจดีย์ไซน์แต่แถวนี้เป็นหินแบนหมดเลยค่ะ สงสัยหินเขาไม่ได้กินข้าวเหมือนพี่ตาเนาะ พี่ตาได้อ้นอุดมสมบูรณ์หมดเลย หินเขาสวยมากพี่น้อง สีขาวอมน้ำตาลสีน้ำตาลอมขาวสีขาวมันจะมีเพชรมีพลอยให้เราขุดไหมเนาะสู่ นี่ค่ะสวยงาม พี่ตาอยากไปตรงนู้นนะแต่มันก็มันก็ไกลเกินอ่ะเนาะ มัน ความไม่มีหอยไม่มีอะไรนะครับพี่น้องเจ้าค่ะ ไม่มีหอยนางรมหอยแมลงภู่อะไรหรอกเพราะว่ามัน ถ้าพี่ตาเอารองเท้าอีกคู่หนึ่งมานะ พี่ตาโอ้มีปลาด้วย ปลาน้อยๆหอยสัง โอ้มีปลาด้วยนะมีหอยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราไหม พี่น้องเจ้าขา เพื่อนๆพี่น้องพี่ตาจะพามาดูสวยงามอยู่นะก้อนหินเนาะ เดี๋ยวพี่ตาจะพาไปดูตรงนี้นะตรงนี้ก็สวยทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ไปจุดชมวิว จุดซีวิว จะไปดูป้ายแผนที่นะพี่น้องนะ สวย เหมือนมันมีสัญลักษณ์ของเขานี่แหละทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ เรามาถึงจุดนี้ นี่ค่ะโลโก้ของเขานะไม่ว่ากันเนาะ พี่พี่บักกะเมอร์บักกะแม่ยูทูบยูทูบก็คงคงไม่ว่าอะไรนะคะ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชมวิวนะคะทุกคน นี่ค่ะ วิวสวยอยู่เราไปทางนู้นดีกว่า ตรงนี้มันตรงนี้มันแตก มีแต่ก้อนหินนะครับทุกคนเพราะว่า ก้อนหินมันเยอะกว่าแล้วก็ ตรงนี้มันจะมี ปิ๊กมีย่างมีเตาย่างให้ด้วยนะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ พามาดู สวยค่ะ สวยงามมาดูก้อนหินค่ะทุกคนเจ้าค่ะเพราะว่า เราก็พามาดูก้อนหินตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ พี่น้อง ซีวิว มันเกาะภูเก็ตไหมคะทุกคนเจ้าค่ะ เนาะ แต่พี่ตาคงอาจจะขึ้นไปเยอะไม่ได้กลัวลื่นนะเพราะว่าฝนมันตกทุก มันเป็น หินขาวๆเหมือนหินปูนนะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ แหลมสมิลา กรุงเทพ แล้วกรุงเทพที่ไหนล่ะภูเก็ต นี่ค่ะแล้วก็จะไปละ เพื่อนๆพี่ตาสวยไหมทุกคนสวยมากเลยค่ะ เหมือนหน้าคนเลยวิวนะ สีสัน นี่ค่ะทะลงทะเลเรามาอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้คลิปนี้พาพี่น้องมาชมวิว กับพี่ตานะคะพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตาสวีเดนพาแซบ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตา นี่ค่ะ คนก็เต็มยับยับยับอยู่แถวนู้นนะคะทุกคนเจ้าค่ะ ทุกคนพี่ตาเป็นชุดใหม่แล้วนะคะ ชุดอันสวยงามอลังการ ชุดสวยงามมากค่ะทุกคนเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงตรงตรงนู้นนะคะ ว่ามันเป็น จุดแลนด์มาร์คของเขาที่นี่นะเราก็ไปเที่ยวตรงนู้นนะคะทุกคน นะคนก็มากันเต็มอันนี้ก็เป็นทะเลไปหมดเป็นหาดทรายสวยงามมากค่ะ พระเอกของเรื่องก็อยู่นี่ นี่พระเอกของเรื่อง สวยนะคะทุกคน เพื่อนๆเจ้าขามีแต่ เหมือนหินย้อยเหมือนบ้านเราเนาะเหมือนหินงอกหินย้อยเนาะ ว่าไปก็นะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ คนก็เต็มเอาเยาะไอ้แยะกันอยู่นะคะทุกคน เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็อย่าเพิ่งว่ากันนะทุกคน <laughs> พี่ตาก็ฝนตกค่ะพี่น้องเจ้าขานี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตาตามไปดูนะ พี่น้องสวย พี่น้องเจ้าขา สวยมากเลยค่ะพี่น้อง สามร้อยหกสิบองศาวิวสวยมากที่สุดเลยค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้รูปปั้นเลยค่ะรูปปั้นเหมือนคนนะเป็นก้อนหินนะคะทุกคนเป็นหินนะคะหินจารึกค่ะ คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าเจอกันคลิปหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตาถ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ